สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คนแรมทางนั่งอยู่บนภูหัวโล้นนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวนะครับ อยู่ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับ เราเพิ่งขึ้นมาได้ไม่กี่เนินนะครับ แต่ก็เริ่มมองเห็นเมืองไซสมบูรณ์เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับ อยู่ด้านล่าง สวยงามมากครับ สวยงามมาก แต่ระยะทางของเรายังอีกไกลครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนแหลมทางจะพาท่านผู้ชมปีนขึ้นไป ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุด เหนื่อยครับท่านผู้ชม แต่ว่าขึ้นมานั่งพัก ก็จะหายเหนื่อยเพราะอากาศหนาวเย็นนะครับ อากาศหนาวเย็น ช่วงกลางวันที่ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงเศษๆนะครับ อุณหภูมิที่นี่นะครับอยู่ที่ 15 องศานะครับ ตอนเช้าจะอยู่ที่ 10 องศานะครับ อากาศกำลังเย็นหมอกลงจัดมากนะครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับ คนแรมทางมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ครับ แขวงไซสมบูรณ์ เมืองอนุวงศ์เมืองหลวงของแขวงไซสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคนแรมทางขออนุญาตพักเหนื่อยก่อนครับ เดี๋ยวจะปีนต่อขึ้นไป เก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชม การเดินทางมาที่ภูหัวโล้นนี้ไม่ยากเลยนะครับ เราใช้เส้นทางหลักที่จะออกไปยังล้องซานหรือเวียงจันทน์นะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะผ่านตลาดโรงหมอนะครับ ที่อยู่ทางขวามือนะครับ เราตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ มาสักประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเห็นโรงเรียนกินนอนที่เป็นอาคารชุดใหญ่ๆนะครับ หลายๆหลังนะครับ ที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่าโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คนแรมทางก็อ่านภาษาลาวบางตัวไม่ออกนะครับผม ตรงนั้นแหละครับใช่เลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่โรงเรียนกินนอนเลยครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ทางขึ้นภูหัวโล้นนะครับ จะเป็นทางลูกรังนะครับ อยู่ชิดกำแพงนะครับ อยู่ข้างกำแพงโรงเรียนกินนอนเลยนะครับ อยู่ข้างกำแพงเลยนะครับ เป็นทางลูกรัง แยกออกไปด้านข้างนะครับ ของโรงเรียนนะครับ ด้านข้างขวามือนะครับ
สาวเขาอยู่พุ่น เขาเจ้าแลนขึ้น
เอามากิน
แห้ง <laughs> ไป
ตอนเบิ้ง
เอาพี่ขึ้นไปกวนกันญาติ โอ้พี่ขึ้นคนเดียวเหรอไหม
ได้
สบายดี
เริ่มปีนจากตรงไหนลูก เริ่มปีนจากไสภูหัวโล้น ขึ้นมองใดไกลๆคุณบ่ ไปอีกไกลๆบ่ ขอบใจหลายเด้อ สบายดี
ไปไต่หรือเปล่า ฮะ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู เส้นทางที่ปีนด้วยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า มันสูงครับ มันสูง มันสูงมาก เส้นทางไม่ได้ยากครับ เพียงแต่มันสูง แต่ไม่ชันนะครับท่านผู้ชมถ้าค่อยๆขึ้นมา พักเป็นระยะระยะก็พอไหวครับ แต่ก็หนักใจขาลงเหมือนกัน เพราะมันไม่มีที่จับ มันเป็นภูหัวโล้นจริงๆครับ เป็นภูหัวโล้น ที่เป็นที่เลี้ยงสัตว์ ของ คนที่นี่นะครับ ช่วงที่ คนแรมทางขึ้นมานะครับท่านผู้ชม หญ้ามันไม่เขียวแล้วนะครับเนื่องจากเป็นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว วันที่31ธันวาคม หญ้ามันเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็เริ่มมี ไฟ ลามทุ่งนะครับไหม้เป็นหย่อมๆความสวยงาม ของภูหัวโล้นก็หายไปพอสมควรนะครับเพราะปกติ ที่นี่จะเขียวขจีนะครับสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็มีเห็นร่องรอย ไฟไหม้เป็นหย่อมๆนะครับ แต่ความงามของทิวทัศน์อื่นๆเนี่ย ยังคงความงามนะครับ เห็นเมืองอนุวงศ์ทั้งเมืองครับ สวยงามมาก สวยงามจริงครับท่านผู้ชม ภูเขารอบๆสวยงามมาก ภูหัวโล้นไม่ใช่ภูที่สูงที่สุดนะครับท่านผู้ชม ภูที่สูงที่สุดในเมืองลาวเลยอยู่ที่นี่แหละครับก็คือภูเบี้ย นะครับสูงที่สุดในเมืองลาว ภูหัวโล้นไม่ถึงกับสูงที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นภูที่สวยงาม นะครับเนื่องจากไม่มีต้นไม้อยู่เลยนะครับ สวยงาม อากาศที่ไซสมบูรณ์นี่หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ตอนนี้เพิ่งเวลาเพิ่งจะบ่าย 3 โมงเองนะครับแต่พระอาทิตย์เนี่ย เริ่มถูกบดบังด้วยเมฆหมอกนะครับ เริ่มบดบังแล้วเริ่มมีเมฆหมอกมาชนภูเขานะครับ มีเมฆหมอกมาชนภูเขา อีกสักพักนึงคงจะต่ำลงกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอากาศกำลังเย็นลงเรื่อยๆนะครับ ปกติคนจะขึ้นมาเที่ยวชมภูหัวโล้นเนี่ยในตอนเช้านะครับเพราะว่าจะมีทะเลหมอกปกคลุมเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ไปทั่วนะครับจะมีทะเลหมอกเต็ม ภูหัวโล้นนี่เลยนะครับแต่คนแรมทางตัดสินใจขึ้นมาในช่วงบ่ายเพื่ออยากเก็บบรรยากาศในอีกห้วงเวลาหนึ่งนะครับว่า ในช่วงเวลาบ่ายคล้อย บรรยากาศข้างบนภูหัวโล้นจะเป็นยังไงก็เลยเลือกที่จะพาท่านผู้ชมมาดูในเวลานี้นะครับผม ส่วนคลิปทะเลหมอกนะครับคนแรมทางก็จะเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งเมืองอนุวงศ์นี้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยหมอกเหมือยามเช้านะครับเต็มเมืองไปหมดนะครับเป็นเมืองที่สวยงามเป็นเมืองในสายหมอกและขุนเขาจริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอมอบบรรยากาศของภูหัวโล้น และทัศนียภาพที่งดงาม รอบๆภูหัวโล้นนะครับรอบๆเมืองอนุวงศ์นะครับ มาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดื่มด่ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คนแรมทางขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนแรมทางด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ